ก็ตัดด้วยครีมนะคะ เป็นละมุนละมุนไปเลยนะ แล้วก็
เอามายืนทำไม
แล้วก็กระบือด้านหลังหรือว่า
ตัวที่ห้า
<laughs> ด้านหลังมาทำความรู้จักกับเจ้า Ora Good Cat กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาชมบรรยากาศที่วัด
ท่ากระบือค่ะพบกับ
อ่าวัดท่ากระบือ
I am Guitar แล้วก็น้องสายรุ้งนะคะ
ใส่รุ้งนะคะการตลาดบังคับ I am กีตาร์มารีวิว
ก็สำหรับน้องแมว Good Cat นะคะ ปีนี้อยู่กับเรามาเป็นปีที่ สี่ แล้วค่ะก่อนหน้านี้นะคะ
อ่า
จะเป็นตัวนำเข้าที่เราคุ้นชินกันในชื่อของแมวจีน ส่วนคันนี้รถ test drive ของเรานะคะ อันนี้เป็นแมวไทยแล้วค่ะ เป็นรุ่นประกอบไทยแล้วนะคะ
ใช
รุ่นนี้เป็นรุ่น
่
Ultra สีใหม่สี Soul Blue ค่ะ ในส่วนของรุ่นย่อยของ Good Cat นะคะ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน Pro Ultra แล้วก็
จีที
จี ทีค่ะ เอ่อระยะทางวิ่งได้นะคะของ Pro และ Ultra เนี่ยเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เนาะส่วน จี ที เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จค่ะ
เปิดเรียนเชิญคุณกีตาร์เข้ารถค่ะ และนี่เราก็พาน้องเจ้า Good Cat นะคะ มาที่วัดท่ากระบือเรียบร้อยแล้วนะคะ กับรถยนต์ไฟฟ้านะคะ วิ่งไกลได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะคะ ถามว่าใช้จริงเนี่ย อย่าลืมเปิดไมค์ค่ะคุณพี่ขา อ่าเปิดแล้วนะคะถามว่าใช้จริงอ่ะสำหรับรถ Ora Good Cat นะคะ ลูกค้าหลายๆท่านก็ใช้ได้ถึง สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าก็มีเนาะถูกไหม
ใช่
อ่าต่อหนึ่งการชาร์จนะคะ แล้วก็ สีภายในเมื่อสักครู่ที่พูดไป มีทั้งหมด ห้า สี ยังพูดไม่ครบนะคะ ก็จะมีตั้งแต่สีขาวหลังคาดำนะคะ ภายในสีดำเดี๋ยวขึ้นสไลด์ขึ้นรูปให้ดู แล้วก็สีเบจนะคะ ภายในสีน้ำตาลตัดด้วยสีครีมนะคะ แล้วก็คันนี้เลยค่ะ สีโซบูนะคะ โทนสีฟ้าหลังคาดำนะคะ ภายในสี สีเขียว สีเขียวอ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนั่นเองนะคะขายดีขายจริงไหมขายแหละถัดมานะคะ ก็จะเป็นสีเขียวพาสเทลนะคะ ภายในเป็นเขียวพาสเทลแล้วก็ตัดด้วยครีมนะคะ เป็นละมุนละมุนไปเลยนะ แล้วก็
เอามายืนทำไม
แล้วก็อะไรนะ อีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่งเป็นสีอะไร
เขียวหลังคาขาว
อ่าใช่ สีเขียวราคาขาว สีเขียวราคาขาวภายในจะเป็นสีคล้ายๆกับตัวเจ้าโซบูเลยนะคะ ก็ทำความรู้จักกันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า Ora Good Cat สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat นะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวเรามารีวิวเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามารีวิวเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งส่วนในเรื่องโปรนั้นวันนี้ไม่บอกนะคะ ไม่บอก <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศนะคะ เก็บภาพเก็บแพลนนะคะสำหรับการใช้รถไฟฟ้ามาที่วัดท่ากระบือนั่นเองนะคะ
ท่ากระบือค่ะ
ว่าแต่ กระบือด้านหลังหรือว่า
ตัวที่ห้า
<laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย